สวัสดีจ้า วันนี้เจ๊หมูมาแจกสูตรกะเพราขัดใจใส่สารพัดทุกอย่างไปเลยค่ะ เวลาเดียนไปสั่งตามร้านอาหารตามสั่งเนี่ยได้แต่ขัดใจมาก็เลยแกะสูตรซะเลยค่ะ หน้าตาออกมาดูดีใช้ได้เลยนะ รสชาติก็อร่อยเหมือนกันเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาจดสูตรและดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบนำหอมหัวใหญ่หนึ่งหัวมาหั่นครึ่ง จากนั้นหั่นสไลด์ตามแนวของหอมใหญ่ค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นขนาดเล็กๆนะคะ พอดีคำ ต่อมาก็หั่นข้าวโพดอ่อนค่ะ วันนี้ใช้ห้าฝัก หั่นตามแนวเฉียงเลยนะคะ หั่นให้เป็นท่อนเล็กๆค่ะ จากนั้นหั่นถั่วฝักยาว สูตรนี้ใช้สี่ฝักไปเลยจ้ะ หั่นให้เป็นท่อนเล็กๆเลยนะคะทุกคน หรือจะหั่นยาวกว่านี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าเดียนชอบเป็นชิ้นเล็กๆ ต่อมานำพริกหยวกหนึ่งเม็ดมาหั่นแฉลบค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นบางๆเลยนะคะ หรือใครที่ชอบชิ้นหนาๆก็จัดได้เลยจ้ะตามความชอบ จากนั้นนำแครอทหนึ่งหัวมาขูดเอาเปลือกด้านนอกออกค่ะ เดี๋ยวจะตัดส่วนหัวแล้วก็ส่วนท้ายออกด้วยนะคะทุกคน จากนั้นหั่นครึ่ง แล้วก็หั่นให้เป็นแว่นค่ะ นอกจากนี้แครอทยังเป็นผักที่มีประโยชน์มากเลยนะคะ ช่วยบำรุงสายตาได้ดีเลยล่ะ หั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมานำพริกแดง สิบห้า เม็ดลงไปในครกได้เลยจ้ะ ตามด้วยกระเทียมหกกลีบ เราจะโขลกให้แค่พอหยาบนะคะทุกคน เรียบร้อยก็มาเริ่มผัดกะเพราขัดใจกันเลยค่ะ ตั้งกระทะตามด้วยน้ำมัน เปิดเตาใช้ไฟกลาง รอน้ำมันเดือดดีแล้วเนี่ยก็ตามด้วยพริกกับกระเทียมที่เราโขลกเอาไว้ก่อนหน้านี้เลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆให้ทรงกลิ่นหอม เมื่อพริกกับกระเทียมหอมได้ที่แล้วเนี่ยก็ตามด้วยหมูสับ ห้าร้อย กรัมค่ะ นำลงไปผัดให้หมูสุกดีเลยนะคะ ค่อยๆผัดให้กระจายตัวกันดีเลยค่ะ อย่าให้เป็นก้อน ผัดไปเรื่อยๆให้เข้ากับพริกแล้วก็กระเทียมของเราค่ะ จากนั้นเดียนจะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วก็ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ตามด้วยบรรดาผักของเราค่ะ แครอท พริกหยวก หอมหัวใหญ่ ถั่วฝักยาว ข้าวโพดอ่อน นำลงไปผัดพร้อมกันเลยจ้ะ เดียนบอกเลยค่ะว่าเห็นแล้วก็ขัดใจแต่ว่ามันอร่อยเนาะทุกคน เสร็จแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปผัดต่อได้เลยจ้ะ ผัดให้มีกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบ้าน จะใส่มากใส่น้อยตามความชอบได้เลยนะคะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ากะเพราขัดใจน่ากินไหมล่ะค่ะทุกคน โปะไข่ดาวแบบฉ่ำๆลงไปด้วยก็คือน่ากินมากไปสั่งเมนูนี้ที่ร้านอาหารตามสั่งได้เลยค่ะ ใครที่อยากลองก็จัดได้เลยนะ ตามเจได้เลยค่ะ ประโยชน์เยอะแยะมากมายผักหลากหลายชนิดค่ะ กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆก็คือฟินเวอร์ อย่าลืมแชร์สูตรแล้วก็บอกต่อด้วยนะคะทุกคน เจ๊หมูขอตัวไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ